ไปจับแล้วกาญจนบุรี เดี๋ยวมีข้างทางลูกเดี๋ยวมีน้ำตกข้างทาง
นี่มาจากภูเขาฝั่งนู้นเลยเหรอ สวยนะ
สวยพี่
พวกเรา
ไม่ใช่ควานลูกเขาเรียกว่า
ไปขับรถที่ไหนไปไหนล่ะ
ตัวตามมาความไอ้คนดู
คนดู เมื่อวานเนี่ย
ให้กี่คะแนนให้เต็ม10
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
ถ้าเรายืนมองตรงจุดนี้นะครับมองไปไหนจะเห็น
ตามอยู่กับออฟโรดได้ไง
ใส่รถออฟโรดไว้ไง อ๋อเขาย่อให้เราดูว่าใหญ่เรายืนตรงนี้หันไปมองนิดทีแล้วหันมามองนิดทีมันจะมอง
ไปปีนนั่นกัน
ของเราถ่ายตรงนี้ก็พอแล้วนะเราจอดนี้ก็พอแล้วนะ
ถ่ายเป็นการประจำด้วยสังเกตด้วยที่หันไปเลย
งั้นพวกเราถ่ายตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง
จำลองให้ผมไปมองด้วย ไอ้กระปุกนี้เรามีเลนไหม เห็นดิ อ๋อไอ้อันนี้
เอาข้าวเหนียวไหม
จำลองมาแล้วไปยืนบนยอดเลย
เอาเร็ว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 
เอา อยู่กับแม่มีพ่ออาร์ตเหรอ
เทนลงเดินไหม
รองเท้าไม่มี
เอาลงเดินไป
ไปน้ำตก เอาแล้วน้ำตก
พ่อเจี๊ยบจะไปเล่นน้ำตกแล้ว
นู่นด้วยนู่นด้วย
เฮ้ยบอกไม่ใช่บอกพ่อเจี๊ยบบอกพ่ออาร์ต
บอกผู้ผิดพ่ออาร์ตไปเลยพ่ออาร์ตกับแม่บีมพาเล่นน้ำตกมี
อาร์ตอ้วน อาร์ตอ้วน อาร์ตอ้วน
โอ้ยมีปาปาลัสซี่ถ่ายด้วย
มันเล่นไม่ได้
ไอโฟน1 2โอเค
ไปทำคลิปหลุด
คลิปหลุด
คลิปมากเลยเนี่ย
คลิปหมอหลุด
เอาเดี๋ยวพวกเราพักผ่อนตรงนี้สัก10 นาทีถ่ายรูปรวมกันเนาะ
ถ่ายเลยถ่าย
แล้วเดินทางครับ